ตอนนี้เราก็ได้กรรไกรแล้วนะคะทุกคน
แต่เดี๋ยวก่อนนะครับก่อนจะไปรับชมคลิปกันเนี่ยผมมีข่าวดีจะมาบอกทุกคนด้วยนะครับสำหรับคนที่เป็น FC ช่อง MNJTV เนี่ยผมเนี่ยจะกลับมา stream แล้วนะครับผม stream ทุกวันเสาร์อาทิตย์หรือไม่บางวันอาจจะแถมวันศุกร์ให้ด้วยเวลาเนี่ยก็ประมาณหัวค่ำนะครับแต่ว่าถ้าทุกคนอยากจะรู้เวลาแน่ชัดนะครับว่าวันนี้เนี่ยผมจะ stream กี่โมงก็เพียงแค่สมัครสมาชิก VIP ประจำช่อง และก็เข้าถึงโพสต์ลับที่ผมเนี่ยชอบโพสต์บอก spoil คนดูที่เป็น VIP ประจำช่องที่กดสมัครสมาชิกนะครับผมก็จะได้เข้าถึงโพสต์ลับแล้วก็รูปลับที่ผมชอบโพสต์คุยกับ FC รหัสห้องหรืออะไรพวกนี้ที่ชอบมาจอยกันเล่นกันนะครับผมแล้วก็ยังจะสามารถรู้เวลาได้ด้วยว่าอาทิตย์นี้หรือเดือนนี้เนี่ยผมจะ stream วันไหนบ้างและจะ stream เวลากี่โมงนะครับผมและแถมคนที่สมัครสมาชิกนะครับก็ยังจะได้รับสติกเกอร์ตามหลังชื่อนะครับผมไอ้เจ้าสติกเกอร์ตัวนี้เนี่ยผมก็ออกแบบมาเองเลยนะครับผมก็จะไม่ได้เป็นแค่แบบเป็นกลมๆเป็นเลื่อนเลเวลธรรมดาปกติแล้วนะครับแต่ว่าจะเป็นรูปตัวการ์ตูนขึ้นมาเลยจะ up level โตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับทุกๆเดือนเลยนะครับที่สมัครนะและก็ยังไม่พอนะครับผมแถมสติกเกอร์ให้เอาไปใช้ฟรีเวลาผม stream หรือเอาไว้คอมเมนต์เวลาผมลงคลิปได้เลยแต่ยังไม่หมดครับผมยังจะแถมชื่อของคนที่สมัครสมาชิกให้เป็น Exclusive คือเป็นสีเขียวคือเด่นชัดมากๆนะครับไม่เหมือนกับคนที่ไม่ได้สมัครนะครับผมก็อย่าลืมสมัครกันมาด้วยนะครับผมวันนี้ไปรับชมคลิปได้เลย สมัครกันมาเยอะๆนะจ๊ะไอ้เจ้าซูบู
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง MNJTV นะคะ วันนี้กี้จะมาทำคลิปดัดนิสัยพี่เนม พี่เนมอะผมยาวมาก แล้วกี้บอกให้ไปตัด 3-4 รอบแล้วอะก็ไม่ไป วันนี้จะมาแอบไปตัดผมพี่เนม ตอนนี้พี่เนมเขานอนอยู่ คือเมื่อวานพี่เนมอะไปแข่งเกมมาเพลียมากนอนทั้งวันเลย วันนี้จะไปแอบตัดผมพี่เนมดัดนิสัยไม่ยอมไปสักทีไม่ยอมตื่นปลุกประมาณ10 รอบแล้วทุกคน วันนี้ทำให้พี่เนมไปตัดผมให้ได้ เอาเป็นว่าถ้าอยากให้กี้มาแกล้งพี่เนมอีกขอคนละ1ไลค์นะคะ วันนี้เดี๋ยวเราไปเริ่มแผนการได้เลยฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ไปหากรรไกรกันดีกว่า กรรไกรอยู่ไหนนะ นี่ไง เย้ตอนนี้เราก็ได้กรรไกรแล้วนะคะทุกคนตอนนี้พี่เนมนอนอยู่ห้องนอน เดี๋ยวกี้จะไปตั้งกล้องอยู่ตรงนั้นแล้วก็จะไปแอบตัดผม ไปดูกันเลย อุ้ยแก ผมแกร่วงอ่ะผมเป็นไรทำไมร่วงเป็นกระจุกอย่างเงี้ย
นอนโอ้ย
ที่รัก
อืม
ที่รักดูนี่ดิ
อืม
ที่รักผมที่รักร่วงอ่ะ
อืม
ผมที่รักร่วง
อืม แก
อะไร ดูดิอยู่ๆผมแกก็ร่วงขึ้นมาดูดิเป็นกระจุกเลย
โอ้ แกโห
ผมแกไปทำอะไรมาเนี่ยทำไมร่วงเป็นกระจุกเงี้ย
แกถ่ายคลิปอะไร
ฮะ
แกถ่ายคลิปทำไม
เขาไม่ได้ถ่ายคลิป <laughs>
แก โอ้ย แกโอ้ยแกแบบนี้ดิ
แกดูดิมันร่วงเยอะขนาดนี้ดูดิ
เฮ้ยแกตัดตรงไหนมันแก้ได้ปะเนี่ย มันไม่เต็มที่นอนหรอแกมันเห็นหน้าเขาไหม
ไม่เห็นหรอก ไม่หล่อเหมือนเดิมก็แกไม่ยอมไปตัดผมอ่ะ
แกเขาจะนอนก่อน
ถ้าแกไม่ไปนะเดี๋ยวเขาจะตัดยิ่งกว่านี้
โอ้
จะไปไหม
อืม
ไหนเดี๋ยวเล่มให้มา
อืม
มา
อืม
<laughs>
อืม อืมนะ อืม แกพอแล้ว
พอแล้วทำไม ก้มลงมาก้มลงมา
อืมอืมอืม
ทำไมแกตื่นเร็วจังเลยเขาว่าเขาจะตัดให้หมดหัวเลย เอาแบบพี่เนมทรง skinhead เลยเนาะทุกคนเนาะ เห็นกล้องไหมเนี่ยมืดๆเนี่ยเห็นปะเห็นปะ จะเอ๋กล้องอยู่นี่
โทรศัพท์เขาอะกี่โมงแล้ว
ไม่รู้ไม่ได้เอาขึ้นมามั้ง นอนเลยปะเนี่ย5 ทุ่มและนอนทั้งวันทั้งคืน
น้องเขาจะไปตัดจากไหนเนี่ยตอน
ก็ไปตลาด
ตลาด5 ทุ่มเนี่ยนะ
ใช่ตลาดปิดเที่ยงคืน ดูดิ ดูผมดิ
โอ้โห
เพิ่งตื่นของจริงทุกคนดูผมดิชี้เลย
ขนาดพี่กี้ยังแกล้งผมเลยอ่ะ
ก็แกไม่ยอมไปตัดเขาบอกเป็น10 รอบแล้วผมยาวจนจะเป็นผู้หญิงอยู่แล้วอะดูดิ
โอ้โหแกแล้วเขาจะไว้ใจใครได้วันนี้หาวกูท่อวะ ไปตัดตรงไหนไปอ่ะ
ตัดข้างหู
ไหนวะ แล้วมันม่วงเต็มที่
<laughs> สวัสดีทุกคน สวัสดี MNJTV นะคะเพิ่งตื่น
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันเจอกันเท่านั้นแหละ เจอกันเขาจะแอบตัดผมกันบ้าง
แต่ผมเขาทำไมเขาผมเขาก็สั้นแล้วผมแกยาวดูดิทุกคนดูผมพี่เนมสิ ยาวอย่างกับอะไรแล้วเนี่ย <laughs>
ได้เจอกันนะครับ เจอกันนะครับ
ไม่เจอไม่ได้เอายาวกว่านี้ไม่ได้เหรอทุกคนอยากรู้ว่าแกจะไปตัดผมยังไง แกจะไปตัดผมไหมดูผมดิ
โอเคครับทุกคนครับก็ในคลิปนี้ผมบอกเลยว่า
ตื่นตื่นตื่น ก็โอเคค่ะ วันนี้เราพาคนจะไปตัดผมได้แล้ว
วันนี้
จากที่บอกหลายรอบมาก
ผมบอกเลยนะครับว่าวันนี้พี่กี้เปิดศึกกับผมก่อนนะครับผม
เขาแค่แกล้งเบาๆไม่ได้อะไรเลยแค่นิดๆ
ง่วงนอนอยู่เลยอะที่รัก
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้5 ทุ่มแล้วต้องไป
เอาเป็นว่านะครับทุกคนครับคลิปนี้
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กดไลค์เยอะๆเดี๋ยวกี้จะมาแกล้งพี่เนมบ่อยๆ <laughs>
ก็วัดกันละกันเดี๋ยวเขาจะทำคลิปแกล้งแกบ้างแล้วดูกันไหมว่าคลิปของใครไลค์เยอะๆกันเอาไหม
คลิปเขาอยู่แล้ว
ได้เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะหาอะไรมาแกล้งพิกกี้แล้วดูกันว่าคลิปผมกับคลิปพิกกี้ใครยอดไลค์เยอะกว่ากัน
โอเคครับ
<laughs> number one เดี๋ยวก็รู้กัน
เขาไม่ให้แกแกล้งง่ายๆหรอกเขารู้
แล้วเข้าไปล้างหน้าก่อนไม่ไหวแล้วง่วงนอน
โอเคค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะทุกคนบ๊ายบาย
เจอกันไอ้เจ้ากี้